แม่งเมื่อกี้มีตัวตอดมาด้วยตัวนึงผมเก็บของไม่หมดทีเนี่ย
พี่แล้วเอาเป็นบัตรทูใช่ปะรหัสบัตรทู
อืม
เอาได้ได้
ได้ได้ได้
เพื่อไปเขาสาม
เอาเอาเอาแป๊บนึงพี่โดนอยู่ เอามาเลยวิ่งเข้าหาต้นไม้เลยกูคนเด็กเก่ง
พี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์ผมอยู่หลังพี่เนี่ย ผมไม่ได้เก็บยาพี่ดีเมื่อกี้ แล้วก็ซิก ไอพี่พี่พี่ผมขอซิกดิพี่
ตาย เป็นเมก้านี่หว่า เฮ้ยหลังหลังเพื่อนเพื่อนหน้าหน้าหน้า
พี่ผมจะซื้อผมไปรอห้องเกม
ตาย โอเคโอเค
คนเก็บ
User left your channel. User joined your channel.
อัน ฮะ อันไม่ได้ไหมพี่พี่ขอเล่นกันได้ปะ
เป็นตัวเล่นรับเล่น
ฮะ
ไปไปไปห้า
เยี่ยมไปไหนวะเนี่ย
สองก่อน
ไปตาย ของไม่พอ
อะไรวะฮะ
มาละมาละรีเครื่อง คอมแม่งมีปัญหา เป็นรถแบบหาเลยรีเครื่องทำใหม่ได้เลย เพิ่งเสร็จ พี่เกมขายไอไอผมเนี่ย
พี่ขายน้องเขาไปแล้ว
น่า
ไม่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 ขายแค่ไม่กี่บอกไงพี่พี่เก็บไว้เล่นดีกว่าพี่ว่า พี่ก็มีน้อยไง
ช้าจัง
ถ้ามีพี่มีเยอะพี่ให้
อย่ายิงผมเลย
ผมจ่ายจองไปแล้ว
ไปไปพี่อาร์พี่
ลงมาดิลงมาดิ
พี่เกมแล้วห้องข้างบนมันชุดไหนชุดสองเหรอ
ไม่ข้างบนมันเซิร์ฟเตือน
ฮะ
เซิร์ฟเตือน
อ๋อที่พวกเขาเล่นกันอยู่อะนะ
อ่า
ผมของหมดแล้ว
ยังยังพี่
ทำไมไม่รู้เลยว่าไก่
ตายอีกหนึ่ง
ลงละโอ้ยคนเยอะนะเนี่ย ชอบจริงเลยคนเยอะ
โอ้ไม่ตายเฮียเอ้ย
เอลงดีกว่า เปลี่ยนเซิร์ฟปะ
พี่อยู่เซิร์ฟเดิม
เปลี่ยนเซิร์ฟเดิมชุดเต็มปะ เปลี่ยนลงชุดเต็มลงแล้วเซิร์ฟเอลง
ตายอีกหนึ่ง
โอ้ยพี่เกม โอ้ยเฮียพี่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 อาร์พี่อาร์คนเกิดคนเกิดข้างหน้า
มาแล้ว
เนี่ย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 มันเล็งผมอยู่เนี่ย ล็อกล็อกล็อก ยัง ยังยัง
พี่ยังอยู่
อยู่นิ่งกูจะจับมึงแล้วไอ้สัส
ลงลงเน็ตหน่อยดิ
แตกแตกแตก โบ้ยี่หาย โอเคโอเคโอเค
แล้วอีอย่างว่ามาเลย
เดิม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 
อุ้ยสไนสไน
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
โอเค
เฮีย
สิบเจ็ด
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ยิงแตกหมดแกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคกำลังตามไป
แตกหนึ่ง เอาเฮ้ยลงมาดิ
รอด้วย
ลงมาช่วยกูยังเนี่ย
รอด้วย เดี๋ยวคนเกิดหลังเนี่ยพี่ พี่อาร์มพี่อาร์มรับตีก่อนเอาเฮียตั้งบังเกอร์ผิด ตั้งบังเกอร์ผิดไอ้เฮีย
ต้นไม้ดิดแล้วมั้งน่ะ ดิดยัง ต้นไม้ดิดยัง
ตอนในสองกระบอกนะ
มันอยู่ไหนอีกตัวนึง
เฮ้ยผีตามผมไอ้เฮียลืมเก็บมีดมา
ดิดแล้วว่ะ
ข้างล่างตัวนึงโปรเทควิ่งแล้วพี่
ตรงไหน
ลงพี่เดี๋ยวเฟซดิ้งให้เดี๋ยวเฟซดิ้งให้ไม่ต้องเนาะ
กูเก็บหมดแคนเลยเฮีย
พี่พี่เกมมาอยู่นั้นพี่พี่เกมหลบหลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้เลย เอาพี่ ละ
โอ้แม่งเกิดอีก
แตกพี่เกม
สวยน้องเกิดตัวหนึ่งพี่เห็นไหม
โอเคโอเคตี้ตี้รับตี้ดิโอเคโอเค
เก็บของอ่ะ
พี่อาร์มทำดีแล้ว
พกพกพี่เกม
เราผมกระโดดข้ามไปก่อนนะ
มันไม่เห็นกู
ผมฆ่าได้ไม่พก
โอ้พี่ตายเหี้ยอยู่จี้ไอ้สัตว์
เฮ้ย